ความเป็นจริงก็คือว่าผมเข้ามาอยู่ในสาย consult นี้โดยบังเอิญมาก พอมาเจอ เอ็ม ดี ที่นั่นสัมภาษณ์ไป สอง นาทีเขาบอกเลยว่าคุณควรจะไปทำสาย consult ชื่อสูงครับ Patiwat ตานุราชครับ เป็น เอ็ม ดี ผู้ก่อตั้งของบริษัท Innovance Partners Innovance Partners เป็นบริษัทที่ปรึกษาที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม กลยุทธ์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งและ เอ็ม ดี ก็คือทำทุกอย่างเลยครับ หาลูกค้า structure งานออกแบบโปรเจกต์คุมทีมเวลาที่ deliver โปรเจกต์ไป ก็เป็นที่ปรึกษาอยู่ในทีมไปเลย เราก็ lead relationship กับลูกค้า ก็คือติดต่อลูกค้า แล้วก็พยายามนำเสนออะไรให้กับลูกค้า เป็นงานที่ปรึกษานะครับ ก็คือจะเป็นเป็นการช่วยบริษัทต่างๆ ในปัญหาที่เกี่ยวกับความท้าทายของเขา โดยปัญหาพวกนั้นมักจะเกี่ยวกับการเติบโต การแข่งขัน การทำผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ เราก็จะช่วยเขาในเรื่องของการ คิดว่าเขาควรจะเติบโตอย่างไร เขาควรจะเป็นอะไรในอนาคต เขาควรจะมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ ที่ออกไปสู่สายตาของตลาดบ้าง เขาควรจะปรับจูนผลิตภัณฑ์เดิมที่เป็นอยู่อย่างไร เพื่อให้เหมาะสมที่สุดกับตลาด เขาควรจะทำยังไงถึงจะเติบโตได้ดี เวลาอยู่กับลูกค้าเราต้องให้คำแนะนำที่ให้ที่สมเหตุผล เราต้องให้คำแนะนำคำแนะนำที่เหมาะกับความเป็นคนภายนอกของเรานะครับ ไม่ได้มองอยู่ในกรอบอยู่ในมุมมองของคนภายในเท่านั้นดังนั้นเราต้องพร้อมที่จะท้าทายความคิดของลูกค้า แต่เช่นเดียวกันเราก็ต้องท้าทายความคิดของซึ่งกันและกันด้วย เวลาคุยกับทีมงานก็คือไม่มีการมองว่า senior หรือ junior ก็คือใครๆก็สามารถท้าทายหรือตั้งคำถามกับมุมมองของคนอื่นได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าเราสามารถมองปัญหาของลูกค้าด้วยมุมมองที่แตกต่างจากเดิม แล้วเราสามารถนำเสนอทางเลือกที่ดีกว่ากับลูกค้าได้หรือไม่ ซึ่งที่มาของที่ของมุมมองใหม่ๆพวกนี้ก็มีมากมายนะครับ ก็คือการเข้าใจลูกค้า การเข้าใจเทรนด์ต่างๆของโลกภายนอก การเข้าใจว่ากลยุทธ์และแนวทางของคู่แข่งเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าการเข้าใจว่า บริษัทนั้นๆจุดแข็งที่แท้จริงอยู่ที่อะไร สิ่งพวกนี้ก็คือจะเป็นที่มาของมุมมองที่เราจะมีว่าลูกค้าบริษัทลูกค้าเนี่ยควรจะเติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างไร คือมันต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะมองปัญหาในเชิงลึก เราต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะมองปัญหาในเชิงท้าทายความคิดของแต่ละคน ส่วนที่น่าสนใจของงานแบบนี้คือว่าแต่ละโปรเจกต์มันไม่มีโปรเจกต์ไหนที่ที่ ที่ที่ ซ้ำๆลูกค้าแต่ละลูกค้าก็จะเจอโจทย์ที่ที่แตกต่างกันไปนะครับเราก็ไม่ได้มีเป็น one size fits all approach ขนาดนั้นแนวทางการเติบโตที่เหมาะกับบริษัทหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับอีกบริษัทหนึ่งอาจจะไม่ใช่ถึงจะอยู่ใน industry เดียวกันถึงจะอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันก็ไม่ควรจะทำสิ่งเดียวกันด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมองแบบกระดาษสีขาวมองแบบไม่ได้ยึดติดกับว่าผมมีคำตอบอยู่ในใจอยู่ละแต่ว่าเป็นการมองด้วยสายตาที่ใหม่นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่สนุกที่สุดสิ่งที่ท้าทายที่สุดนะครับมีอยู่ สองสาม ส่วนสิ่งที่ ตรงกับความเป็น consult ก็คือว่าสิ่งที่สนุกก็คือการเรียนรู้ใหม่ๆการการเข้าใจโจทย์ใหม่ๆของลูกค้าสิ่งที่ท้าทายก็คือว่าบางครั้งมันต้องเรียนรู้ใหม่มากมายในเวลาสั้นถ้าหากว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจปิโตรเคมี เราก็ต้องเรียนต้องต้องเรียนเร็วมากว่าโพลีเอทิลีนต่างไงกับโพลีโพรพิลีนต่างไงกับเทอร์โมพลาสติกอื่นๆและความได้เปรียบของลูกค้าในการผลิตสินค้าแต่ละอย่างมันจะทำให้เขาควรจะเติบโตอย่างไรเทรนด์ในธุรกิจ วัสดุพลาสติกมันมีเทรนด์ยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นการเรียนรู้ที่เยอะมากภายในเวลาที่สั้นซึ่งอันนั้นก็ก็ท้าทายแต่มันก็สนุกไปด้วยเพราะมันก็ต้องบังคับให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในตลอดเวลาเราก็พร้อมที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆให้กับลูกค้าได้เสมอครับ ผมจบเศรษฐศาสตร์มาครับเศรษฐศาสตร์เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์เองหรือคนที่เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์เองมักจะเข้าใจผิดว่าเรียนเศรษฐศาสตร์เพื่ออะไรเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่วิชาชีพนะครับมันไม่ใช่เหมือนเรียนช่างประปาหรือเรียนกฎหมายหรือเรียนหมอขอโทษที่ผมเปรียบเทียบหมอกับการเรียนช่างประปานะแต่คนที่เรียนหมอก็คือเรียนเพื่อที่จะมารักษาคนไข้คนที่เรียนช่างประปาก็คือเพื่อที่จะมาซ่อมท่อนะครับเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่วิชาชีพเศรษฐศาสตร์คือศาสตร์ที่ทำให้คุณเข้าใจสังคมและเศรษฐกิจแล้วก็พฤติกรรมของคนให้ดีขึ้นมันคืออยู่หมวดเดียวกับสังคมศาสตร์หรือจิตวิทยาคือสร้างความรู้ที่เป็นประโยชน์กับการเป็นพลเมืองของคุณคุณจะ apply เศรษฐศาสตร์ในทางไหนก็เป็นเรื่องของคุณนะครับมันไม่ได้มีความคิดแต่น้อยว่ามันเป็นวิชาชีพเลยแล้วผมเองก็ไม่ได้คิดแต่น้อยว่าผมอยากจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งจริงๆก็คือเป็นอาจารย์นั่นแหละเป็นนักวิเคราะห์นักมืออาชีพเกี่ยวกับเศรษฐกิจมันมีน้อยมากของนักเศรษฐศาสตร์ที่ของคนที่จบเศรษฐศาสตร์ที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์มืออาชีพก็เพราะว่าพวกนั้นส่วนใหญ่ก็จะ macro economist หรือคนที่เป็น regulator ก็คือคนที่มามาดูแล ผลประโยชน์ของผู้บริโภคซะมากกว่าตอนที่จบมาผมก็ ก็เกาหัวอยู่นิดนึงว่าควรทำอะไรดีความเป็นจริงก็คือว่าผมเข้ามาอยู่ในสาย consult นี้โดยบังเอิญมากคือผมไปเจอโปสเตอร์อยู่ที่ Common บอกว่าแบงค์หนึ่งรับสมัครคนด้านคอมผมก็ชอบเล่นคอมมานะชอบเล่นเกมชอบเล่นคอมก็สมัครไปก็ผ่านไปถึงรอบสี่รอบสุดท้าย อพอมาเจอ เอ็ม ดี สัมภาษณ์ไปสองนาทีเขาบอกเลยว่า Patiwat คุณอาจจะทำงานที่นี่ได้สักสองอาทิตย์มั้งเราก็คงจะทำได้ดีแต่ว่าหลังจากนั้นคุณจะน่าเบื่อคุณคุณจะเบื่อมากคุณจะ คุณควรจะไปทำสาย consult ผมว่าฮะนี่ช่างเป็นการปฏิเสธที่ที่ดูดีมากนะแต่ก็ก็ลองสมัครดูแล้วจริงๆเขาก็มองมองอะไรอย่างถูกต้องด้วยเพราะว่าโดย nature ของผมโดยโดยโดยนิสัยของผมเป็นคนที่ชอบมองความท้าทายใหม่ๆท้าทายความคิดของคนอื่นสิ่งที่การเรียนเศรษฐศาสตร์มันให้กับโจทย์การทำงานแบบนี้ก็คือให้การทำให้ความคิดที่ค่อนข้างจะเป็นระบบให้ระบบเกินด้วยซ้ำถ้ามองว่าเศรษฐศาสตร์ช่วงหลังเรียนในเรียนในเชิงตัวเลขเรียนในเชิงสมการหมดแต่อย่างน้อยมันก็ให้ความคิดที่เป็นในเชิงระบบให้มอง fact base ไม่ใช่ feeling base เราก็ให้แยกว่าความจริงเป็นยังไงความจริงของสถานการณ์นั้นเป็นยังไงการเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงของของเหตุการณ์ต่างๆคืออะไรมันคือมุมมองของคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาแต่พอดีพอดีมันเหมาะกับคนที่จะมาวิเคราะห์ปัญหาของธุรกิจด้วยนั่นคือสิ่งที่ได้จากเศรษฐศาสตร์ผมไปเรียนโทด้านบริหารธุรกิจด้วย MBA นะครับสายที่เรียนมามันค่อนข้างจะตรงกับสิ่งที่เรียนมาอยู่พอดีที่ทำงานอยู่พอดีก็คือเรื่อง Product Venture Development ก็เป็นเอกภายในโครงการ MBA ที่ผมไปเรียนอีกทีหนึ่งครับ ถ้ามันเป็นกีฬาเนี่ยมันจะเป็น decathlon มันมันคือมีหลายทักษะอยู่ในธุรกิจ consult นะครับอ่าคือต้องวิเคราะห์ปัญหาต้องมนุษยสัมพันธ์ดีกับลูกค้าต้อง present ได้ต้องสามารถเขียนได้ต้องต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างผมบอกว่าผมเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์เอานวัตกรรมแต่ว่าจริงๆถ้าถ้าลูกค้าให้โจทย์ที่น่าสนใจ ผมก็ทำหมดละทีนี้ถามว่าแล้วผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งพวกนั้นบางครั้งการมองปัญหาที่ซับซ้อนจาก first principle จากกระดาษสีขาวมันก็ให้มุมมองที่ดีกว่าคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่อยู่ในสาขานั้นมาตลอดถ้าเรามองว่ากลยุทธ์ของธุรกิจนี้ควรจะเป็นอะไรแล้วปัญหาของเขาควรจะแก้ยังไงบางครั้งไม่ได้ต้องเป็นคนที่แก้ปัญหานั้นมาสิบรอบมาแล้วก็ยังสามารถแก้ปัญหาในทางที่สร้างสรรค์ได้ก็คือต้องเป็นสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลาต้องสามารถเล่นกีฬาได้หลากหลาย พยายามหาหารู้จักเพื่อนให้หลากหลายที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราจะไปทำงานด้วยหรือคนที่จะไปเรียนรู้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นคนอยู่อยู่ในคณะเดียวกันหรือเปล่าส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้อยู่ในคณะเดียวกันคนที่อยู่ในสาขาบางครั้งเราอาจจะต้องทำงานกับวิศวกรบางครั้งเราอาจจะต้องทำงานกับวิทยาศาสตร์บางครั้งเราอาจจะต้องทำงานกับคนที่เป็น เอช อาร์ บางครั้งเราอาจจะทำงานกับคน marketing แล้วส่วนใหญ่ความสำเร็จในการในระยะยาวของเรามันเกิดจากการที่เราต้องสามารถคุยกับคนพวกนั้นรู้เรื่องได้เราต้องรู้ว่านิสัยที่หลากหลายของคนที่จบหลากหลายสาขาที่มองโลกด้วยหลากหลายวิธีการมันเป็นยังไงไม่มีใครจะบอกได้ว่าคุณจะจบไปแล้วคุณจะเป็นอะไรเราเราไม่รู้ว่าเราจะกลายเป็นอะไรในอนาคตแต่วิธีเดียวที่จะไปลองว่าเราควรจะทำอะไรก็คือลองฝึกงานไปเรื่อยๆลองฝึกงานให้หลากหลายกับหลายบริษัทอย่าไปมองว่ามันคือต้องเป็นบริษัทเท่านั้นลองไปทำกิจกรรมลองไปทำ personal project ลองไปทำโครงการลองไปทำอะไรอยู่ใน สามสี่ เดือนที่คุณไม่ได้เรียนแล้วก็ในช่วงที่เรียนลองไปช่วยงานอาจารย์อาจจะไม่ใช่อาจารย์ในคณะตัวเองตัวเองด้วยซ้ำก็คือลองให้หลากหลายที่สุดแล้วดูว่าสิ่งไหนที่เราชอบเราถามตัวเองว่าเราชอบมันทำไมเราชอบด้วย nature ไหนของงานนั้นๆ